สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญสวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 9 ท่าน ได้แก่ นางถาปณีมีแสง เกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญ พื้นที่รับผิดชอบ 19 ตำบล 194 หมู่บ้าน 21 ชุมชน นายกนกสวัสดิ์พล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบ 4 ตำบล 1 กลุ่มงาน ได้แก่ ตำบลบุ่ง ตำบลห้วยไร่ ตำบลสร้างนกทา ตำบลคึมใหญ่ และกลุ่มส่งเสริมและการพัฒนาการผลิต นางสาวเบญจมาพรจันทลเสนา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบ 4 ตำบล 1 กลุ่มงาน ได้แก่ ตำบลโนนโพ ตำบลนายม ตำบลนาหมอม้า ตำบลน้ำปลีก และกลุ่มส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกร นางสาวทิติกาทางดี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบ 4 ตำบล 1 กลุ่มงาน ได้แก่ ตำบลนาแต้ ตำบลนาผือ ตำบลเหล่าพลวน ตำบลไก่คำ และกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ นางอลิสาสุดสัง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบ 4 ตำบล 1 งาน ได้แก่ ตำบลนาจิก ตำบลหนองมะแซว ตำบลปลาขาว ตำบลดอนเมย และงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.นายปรเชษฐ์บังทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบ 3 ตำบล 1 กลุ่มงาน ได้แก่ ตำบลกุดประดุก ตำบลโนนหนำแท่ง ตำบลนาวัง และกลุ่มอารักขาพืช นางกัญญาลัตน์ศรีวิเศษ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน และนางสาวสุรางศรีแก้ว เจ้าพนักงานธุรการ รับผิดชอบงานฝ่ายบริหารทั่วไป และนายไมตรีนามบุตร พนักงานทั่วไป กิจกรรมในเดือนตุลาคมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นายอนุรักษ์ธรรมประจำจิต ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมงาน 23 ตุลาคม วันปิยมหาราช น้อมเกล้าลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ ร.5 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรม 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดความสูญเสีย และสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยในองค์กร เยี่ยมเยียนเกษตรกรทำสวนทุเรียน นายสมหมายพวงยศ พื้นที่ตั้งแปลง หมู่ที่ 1 ตำบลคึมใหญ่ พื้นที่ปลูกจำนวน 5 ไร่ ให้คำแนะนำเกษตรกรพร้อมมอบน้ำหมักชีวภาพ เพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ได้แก่โรคจุดสาหร่ายใบปาล์มน้ำมัน โรคใบขีดสีน้ำตาล และโรคไหม้ข้าว การประชุมในเดือนตุลาคมปีงบประมาณ 2569 ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลและสารวัตรกำนัน ประจำเดือนตุลาคม ครั้งที่ 10/2568 เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมือง ให้ในที่ประชุมทราบโดยทั่วกัน ร่วมประชุมการจัดงานประเพณีฮีต 12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี 2568 พร้อมประชาสัมพันธ์การประกวดข้าวหอมมะลิ 105 และผลผลิตทางการเกษตร ร่วมรับฟังนโยบายจากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Meeting ร่วมเป็นเกียรติและสนับสนุนข้อมูลประกอบการพิจารณาคัดเลือกเกษตรกรดีเด่น สาขาเกษตรอินทรีย์ประจำปี 2569 ณ บ้านหนองเม็ก ตำบลคึมใหญ่ ร่วมประชุมข้อราชการเร่งด่วน และวางแผนปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ร่วมประชุมสัญจรประจำเดือนระดับตำบล รวมสรุปผลการดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ประจำปีงบประมาณ 2568 รวมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักบ้านหนองตะไก้ตำบลห้วยไร่ ร่วมประชุมการขับเคลื่อนงานแม่บ้านเกษตรกร ระดับจังหวัดประจำปี 2568 งานภัยพิบัติ เนื่องจากพายุดีเปรสชันหนองฟ้า ส่งผลให้นาข้าวและมันสำปะหลังได้รับความเสียหาย โดยอำเภอเมืองอำนาจเจริญมีพื้นที่ประสบอุทกภัยรวม 15 ตำบล 118 หมู่บ้าน ร่วมประชุมกับคณะกรรมการการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรระดับตำบล ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบยืนยันความเสียหาย และดำเนินการตามกระบวนการให้ความช่วยเหลือในแต่ละตำบลที่ประสบภัย ร่วมประชาคมกับคณะกรรมการการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรระดับตำบล มอบปัจจัยให้เกษตรกร ได้แก่หน่อกล้วย เมล็ดผักคะน้า เมล็ดผักกวางตุ้ง ชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มา เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติอุทกภัยด้านพืช สำหรับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญขอขอบคุณค่ะ